สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวฬาห์นาญ์มาค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง และคุณมีพลังงานยังไงบ้างในวันนี้นะคะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดสามกองนะคะ เรามาดูไพ่ทาโร่กันก่อนค่ะ ขออนุญาตท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ และครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย ขอดูไพ่ของคนที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้ค่ะ ขอดู energy ของคนที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตดู energy ของคนที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้ค่ะ ถ้าอยากบอกอะไรบ้างคะ King of Pentacles โอเค สองใบค่ะ ค่ะ วันนี้พลังงานเข้มข้นมาก ขอ ให้ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดบอก กับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะคะ ว่า อ่า อะไรบ้าง Ten of Cups นะคะ ขออนุญาตขออนุญาตดูพลังงานต่อนะคะ อืมเอาสองใบเลย โอ้โห Queen of Pentacles Ace of Cups โอ้โห พลังงานดีมากอ่ะวันนี้ โอ้ มีหน้าท่าน ไม่ง่ายเลยจริงๆนะเนี่ย Ten of Cups ไพ่สิบถ้วย นะคะ ไพ่สิบถ้วย ไพ่ King of Pentacles Queen of Pentacles นะ แล้วก็ Ace of Cups โอ้โห คุณพลังงานวันนี้คุณเด่น สุดยอดอ่ะ คุณดูสิเนี่ย ทั้งการงานการเงินความรักของคุณ โอ้แทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลยอ่ะ โหไม่ต้องใช้ไพ่ขยายเลยอะ คือ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย เอ่อไพ่ Ten of Cups ไพ่สิบถ้วยไพ่ที่เป็นไพ่ Happiness มีความสุขสุดๆ ช่วงนี้อารมณ์ความรู้สึกครอบครัว ทุกอย่างดีหมด โอ้โหครอบครัวก็กลมเกลียวกันดี มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น คุณดู King of Pentacles Queen of Pentacles ขึ้น เหรียญขึ้นทั้ง โอ้โห ทั้ง King ทั้ง Queen นะคะ ตัวคุณเอง balance energy ได้ดีมากนะ คุณเป็นคนที่ ไม่ใช่แค่ว่าหาเงินอย่างเดียว แต่คุณมีความ ดูแลเอาใจใส่ด้าน ความด้านการเงินของคุณนะไม่ต้องพูดเลยดีแน่นอน แล้วคนที่เอ่อ กำลังจะมีข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการเงิน และในและบางคนก็จะมีในเรื่องของบุตรธิดาเข้ามา ส่วนคนที่ ยังไม่เจอคู่ ตัวคุณไพ่สองใบเนี้ยขึ้นมาเนี่ย นะเป็นไพ่ของ เอ่อ คู่ที่เหมาะสมอะค่ะ เป็นคู่ ที่มีพลังงานใกล้เคียงกัน เป็นคู่ที่พลังงานเดียวกัน ไพ่เหรียญเป็นทั้งคิงทั้งควีนหมายถึงการ balance พลังงานของคุณได้ดี ในตัวของคุณเอง และบางคนนะคะ ตอนนี้คุณขึ้นมาเป็นถึง Queen of Pentacles แล้วอะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่เป็นถึง King เหมือนกัน มันแปลได้สองอย่างอะนะคะ แล้วเนี่ยไพ่ Ace of Cups ก็ขึ้นน่ะ คุณจะเจอ ความรักที่ดีๆ ตอนนี้ intuition สัญชาตญาณนะ ทุกอย่างตื่นขึ้นแล้วค่ะ แล้วถ้าหากว่าในมุมของ ความรักอะ คุณจะได้เจอคนใหม่ที่มีพลังงานของความเป็น King of Pentacles ก็คือคนที่มีความมั่นคงทั้งทางด้านการงานการเงิน และความรู้สึกคนคนนี้ค่อนเป็นธาตุดินนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงมากๆในด้านความรู้สึก ไม่ใช่คนโลเล โอ้โห พลังงานดีมากๆเลยอะ คุณดูนะ อันนี้ก็มีลูกเนาะ อันนี้ผู้หญิงอะค่ะ ก็ตั้งครรภ์ อคุณมีความเป็นไปได้มาก ถ้า เวลาที่คุณได้เจอกับคนคนเนี้ย จะเป็นช่วงเวลาของการสร้างครอบครัว ที่ดีมากๆ แล้วก็ เป็น Ace of Cups อะค่ะ เป็นความ เป็นความรักครั้งใหม่ที่จะทำให้ใจฟู โอ้โห เคลมพลังงานได้เลยนะคะ โอ้โห ไพ่ดีมากๆ ออกยากเข้มข้นสุด แต่ก็แบบดีมากๆอ่ะ โอ้ย อะขอดูไพ่ใต้สำรับนะคะ Five of Pentacles ไพ่ห้าเหรียญตอนนี้เนี่ย บางคนนะคะ จะยัง มีมีช่วงเวลานี้ค่ะ ที่ตัวคุณเองเนี่ย รู้สึกเหมือนเวลเวลว้าเหวอะค่ะ แล้วก็ เหมือนทุกอย่างไม่เป็นใจ อืม ไพ่ห้าโอ้โห ห้า ห้าขึ้นหกต่อเลยอะ ห้าเหรียญหกเหรียญ คุณไม่ต้องกลัว มันจะมีช่วงเวลานี้แหละที่มัน ที่ใกล้จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่อาจจะลำบากบ้าง รู้สึกโดดเดี่ยวบ้าง แต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะ คุณจะมีคนที่คอย support คุณตลอดเวลา คุณเรียนรู้ที่จะให้และรับเป็นหลังจากหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ คุณ ถูกถูกเอาเปรียบนะคะ เมื่อหลังจากเนี้ยพอเวลานี้ผ่านไป ตัวของคุณจะรู้จักการให้และการรับมากขึ้น ทุกอย่างจะ balance ออกมาได้ดี โอ้โหไพ่วันนี้ขึ้นแต่ balance ทั้งนั้นเลย เนี่ยคุณดู แล้วคุณไม่ต้องกลัว คุณเจอแต่สิ่งดีๆแน่นอน ทั้งห้า ห้า ห้าเหรียญขึ้นตามด้วยหกเหรียญ โอ้โห ไพ่วันนี้ดีมาก พลังงานดีมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าพลังงานใครนะวันนี้ แต่ขอให้คุณแบบ รับไว้เลยค่ะ เออ โอเค เดี๋ยวขอดูไพ่ Oracle นะคะ ช่วงนี้เนี่ยพระจันทร์กำลัง อยู่ในช่วง คืนเดือนมืดอะค่ะ เป็นช่วงการเริ่มต้นอะไร ที่สามารถเริ่มต้นได้ มันอาจจะเป็นจุดจบของเรื่องบางเรื่อง ก็เหมือนกับอันเนี้ยค่ะ เป็นจุดจบ ของการที่คุณได้เจอเรื่องที่คุณรู้สึกลำบากใจ คุณรู้สึกว่าคุณว้าเหว่ คุณเหงา คุณโดนเอาเปรียบนะ กำลังจะเข้าสู่ช่วงหกเหรียญอย่างเงี้ยค่ะ ใกล้แล้วอะค่ะ ขอดู ขอไพ่ช่วยบอก ต่อเลยค่ะ ว่า ช่วงนี้จะเป็นยังไงต่อนะคะ อันนี้เป็นไพ่ The Oracle of Portals นะคะ ไพ่ประตูเปลี่ยนผ่าน ขอไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะ Celestial Celestial Realm Underworld อืม คุณดูนะคะ คุณจะสยายปีกแล้วอะ ไพ่คุณพลังงานดีมากๆ Underworld Underworld เรื่องบางเรื่องอะค่ะ ที่คุณเก็บเอาไว้ในใจ เรื่องบางอย่างเนี่ย เหมือน เหมือนอย่างเงี้ยค่ะ คุณเห็นไหม คนเนี้ย คนเนี้ยนะคะ เขาเดิน อยู่บนเส้นทาง ที่มันโดดเดี่ยวนะ เดินอยู่คนเดียว ต้องเดินอยู่อย่างยากลำบาก แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว คนคนนี้เขาไม่ได้เดินอยู่คนเดียว เขามีนี่ค่ะ มี องค์เทพ นะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ มีก๊อด มี ผู้ที่คอยปกปักรักษาคุณอยู่อะค่ะ คุณไม่ต้องกลัว ไพ่ เนี่ยค่ะ ไพ่ต่อเนื่องกันเลย ก็คือตอนที่คุณ ตอนเนี่ย ช่วงเวลาที่คุณเจอเนี่ย คุณเป็นเหมือนไพ่ใบนี้ค่ะ Underworld คุณอยากที่จะแบบ เดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่ง หรืออยู่บนที่ อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง แต่ใดๆคือคุณอยู่คนเดียว แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันลำบากมาก ในการเดินเส้นทางเส้นนี้นะคะ แต่ว่าคุณไพ่ขึ้นมาอย่างนี้เลยว่าคุณไม่ต้องกลัว คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่ นะคะ พลังงานดีมาก อืม จะดูอีกใบ โอ้โห The Devil Obsession Addiction Toxicity Excess Codependency เอ่อ ไหนๆก็เปิดแล้วนะ คุณก็ ให้ระวังนิดนึงนะคะ ความลุ่มหลงในบางอย่าง ในชีวิตคนเราอะค่ะ มันก็เป็นแบบนี้แหละ มันก็จะต้องมีเรื่องบางเรื่องที่เข้ามา ทำให้เราไขว้เขวได้ แต่ถ้าเรารู้ตัวซะก่อน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความรู้สึกใดๆ สุดท้ายแล้วอะค่ะ เราต้องอยู่อย่าง balance นะคะ อยู่ให้ได้ อย่างผู้ที่เข้าใจชีวิตนะคะ อืม อืม ขอ Daily Guidance จาก Angel นะคะ วันนี้มีอะไรอยากจะบอกผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังคะ Energy Work Life can be electrifying because its very essence is energy. Your body is a remarkable energy field that will positively respond to loving treatments. Your hands and heart are activated to give healing energy to your loved ones and clients. Energy work. พลังงานของคุณช่วงนี้เป็นพลังงานที่ดีอะนะคะ คุณเองเนี่ย กำลังทีตัวเองดี เอ่อ คุณเองคุณมี healing energy นะ บางคนที่เข้ามารับชมรับฟังเนี่ย บางคนทำงานเกี่ยวกับการ healing นะคะ อืม เนี่ยคุณดูตรงนี้ด้านหลังคุณก็มีปีกนะ ตรงนี้ก็มีปีกนะ คือคุณไม่ต้องกลัวเลย คุณ มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ คุ้มครองคุณอยู่ เหมือนอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็อยู่ตรงนี้ แล้วคุณอยู่อย่างนี้ คุณก็นึกว่าคุณอยู่คนเดียว แต่ที่ไหนได้ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ เขาคอยดูแลคุณอยู่ คุณใช้ความรักในการทรีตผู้คนได้นะคะ อืม ความรักความเข้าใจ ต่อตัวเองและต่อคนอื่น วันนี้ไพ่อยากบอกแบบนี้นะคะ วันนี้ God ของ God อ่า วันนี้เนี่ย Angel ของคุณเนี่ยเขาอยากบอกแบบนี้นะคะ โอ้โห ไพ่คุณดีจริงๆนะวันนี้เอาจริง ถึงจะแบบมีบ้างที่ ขึ้นมาเนี่ยเป็นห้าเหรียญกับเมื่อกี้นะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้คือนะ มัน มันคือ สิ่งที่คุณต้องเจออยู่แล้วอะ ช่วงเวลาที่คนเราอะค่ะ มีความสุขมันก็ต้องมีบ้างแหละที่จะมีเดวิลอย่างเมื่อกี้นะที่บอก แต่ว่าคุณก็จะผ่านมันไปได้แหละ เพราะว่าดูจาก หลายๆอย่างของคุณเนี่ย มันห้ามาหกนะคุณดู มัน มันดีมากๆอะค่ะ มันดีมากๆ ไพ่คิงไพ่ควีนขึ้น วันนี้พลังงานเนี้ย เป็นพลังงานที่สุดยอดอะคุณดูนะ สิบมาหนึ่ง โอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว สิบมาหนึ่งอะค่ะ Ten of Cups แล้วจะเปิดต่อไปก็คือ Ace of Cups น่ะ เออ King มา Queen เลยนะ เออ King King กับ Queen balance energy ดีมากๆ โอ้โห โอ้ย ไม่รู้จะพูดอะไรเลย วันนี้มันดีจริงๆนะ มันดีมากๆอะค่ะ ดีจนแบบ ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนน่ะนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ แล้วคุณเองอะค่ะ คุณจะได้เจอสิ่งที่ดีๆ ที่เหมาะสมกับตัวคุณ มัน มัน มันเหมาะสมกับคุณมากๆ เพราะตัวคุณ energy ของคุณเนี่ย ตอนเนี้ยเท่ากับคนที่มีความ อ่า เป็น higher self ได้เลยอะ เหมือนแบบ คือค่อนข้างสูงอะค่ะ เป็นพลังงานที่สูงมากๆ อืม เออ แปลกนะ ทำไมถึงพูดถึง higher self โอเค คือ higher self นี่คือแบบพลังงานสูงอะค่ะ เป็นคนที่พลังงานดีมาก คุณมีความรักล้อมรอบตัวคุณเลย ไม่ว่าความรักครั้งเนี้ย มันจะเกิดจากความรักตัวของตัวคุณเอง หรือความรักที่ผู้คนเอามาให้คุณ เนี่ยไพ่ energy work ถึงขึ้น เพราะว่าเขาบอกว่าคุณมีพลังงานของความรักที่สามารถที่จะดูแลรักษาผู้คนได้ เออ สุดยอดจริงๆนะ สุดยอดเลย โอเค พลังงานวันนี้ดีมากค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไง แล้วเราเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในชีวิตใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ